ค่ะสำหรับการแสดงชุดต่อไปนะคะ การสร้างสรรค์บทประพันธ์เพลงประกอบการ์ตูนเรื่องภารกิจสุดท้ายของผู้พิทักษ์ เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพชุดสร้างสรรค์ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้าง ประพันธ์เพลงใหม่หนึ่งเพลงจำนวน 4 ท่อน เพื่อจัดการแสดงดนตรีในรูปแบบวงซิมโฟนิก เพื่อเผยแพร่และถ่ายทอดบทประพันธ์เพลง ประกอบการ์ตูนเรื่องภารกิจสุดท้ายของผู้พิทักษ์ให้กับนักเรียน นักศึกษา และผู้ที่สนใจ ผลจากการวิจัยบทเพลง 4 ท่อน ท่อนที่ 1 เมือง บทเพลงสื่อถึงการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ อัตราจังหวะ 4-4 อยู่ในคีย์ A minor เครื่องดนตรีดำเนินทำนองคือ กลุ่มเครื่องเป่าลมไม้ โดยใช้ฟลุต โอโบ คลาริเนต ทรัมเป็ต บรรเลงโน้ตสามพยางค์ ตัวดำสลับกับโน้ตตัวที่มีความกระชับ เพื่อสื่อถึงมนุษย์ที่ใช้ชีวิตแตกต่างกัน ท่อนที่ 2 ภัยพิบัติ บทเพลงสื่อถึงภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้น อัตราจังหวะ 4-4 อยู่ในคีย์ D major ความเร็วโน้ตตัวดำเท่ากับ 120 และเปลี่ยนความเร็วโน้ตตัวดำเท่ากับ 170 ในช่วงท้ายของบทเพลง โดยใช้เครื่องเป่าลมไม้ดำเนินทำนองหลัก โดยใช้โน้ตสามพยางค์และโน้ตจังหวะขัด ท่อนที่ 3 ภารกิจของผู้พิทักษ์ บทเพลงสื่อถึงผู้พิทักษ์ เอลฟ์ที่ลงมาช่วยฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมของโลก อัตราจังหวะ 4-4 อยู่ในคีย์ D minor ใช้เทคนิคการล้อทำนอง ใช้เครื่องดนตรีฟลุตดำเนินทำนองหลัก แทนตัวเด็กชาย และใช้เฟรนช์ฮอร์นแทนตัวของเอลฟ์โดยมีทรอมโบนดำเนินทำนองสนับสนุน ท่อนที่ 4 สิ้นแรง บทเพลงสื่อถึงความพยายามที่สูญเปล่า อัตราจังหวะ 4-4 อยู่ในคีย์ A minor มีกลอคเคนสปิลดำเนินทำนองหลัก และใช้เทคนิคการซ้ำคอร์ด ทั้ง 4 ท่อนมีความยาวประมาณ 12 นาที และจัดบรรเลงในรูปแบบวงซิมโฟนิก
The qualitative research on creation of music composition on cartoon soundtrack entitled The Last Mission of the Defender aimed to create a new composition to be played in symphonic band and to publicize and transfer the composition to students and to the public. Research result brought about a new composition which might be divided into four parts as follows. Part 1, Town. This part of the composition illustrates daily activity of in an urban.
The time signature was 4 and 4 in A minor. The melody run by woodwind, flute, oboe, and clarinet. Triplet note on trumpet show the differences of people's life. Part 2, Disaster. The time signature was 4 and 4 in D major, and a quarter note was 120, and in the final part, the quarter was 70. The melody run by woodwind on triplet and syncopation notes. Part 3, Mission. The song illustrates the arrival of elf who came to restore the Earth's environment. The time signature was 4 and 4 in D minor. Melody repetition played by flute, which represents a young boy, and French horn represents an elf. Trombone was a counter melody. Part 4, Exhort. This part illustrates the uselessness of all enthusiasm. The time signature was 4 and 4 in A minor. Melody run by glockenspiel and repetition technique was used. The composition took 12 minutes to be played by a symphonic band.
ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังการสร้างสรรค์บทประพันธ์เพลงประกอบการ์ตูนเรื่องภารกิจสุดท้ายของผู้พิทักษ์ค่ะ